โอ้ย มันมีหม่องติดอยู่
คาอยู่มันขาดอันเดียว บ่ขาดสองอัน <laughs> ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มาตัดหญ้าให้ <laughs> หนูไปอันข้างนอกมา หนูไปร้านตัดผ้ามา
เปิดมันก็ได้เถอะ
บ่ หนูว่า เอ๊ะ สงสัยลุงแหล่มาตัดอันหญ้าให้เด้อ มันก็เลยย่างมา เอ้า
บ่เห็น
ก็เลยมาเห็นน้ำ เอาน้ำมีหยังเลยมาเหลียวเบิ่งเอา
มันมืดหลายคน
แม่นอยู่ หนูบอกให้อันแฟนหนูเอาอันเครื่องตัดหญ้ามานำอยู่
เออ เอามาใส่
พู้นแล้ว บ้านสารคามพู้นแล้ว กลับบ้านไปเฮ็ดนาอยู่
โอ้ เดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ ระวังเปิ้นใส่อันนั้นเด้อลุง
เอาไปดอก
อันมื้อนั้นหนูเก็บบักฮุ่งไว้ให้สองหน่วย ห้อยไว้ประตูบ้าน คือบ่เอา คือจั่งใด
บ่เห็นติล่ะ บ่เห็นวางอยู่หั่น
ห้อยอยู่ประตูบ้านน่ะ อยู่ประตูเหล็กอะ
ว้าย บ่เบิ่งนะ เห็นว่าเพิ่นอยู่ทางใต้
หนูก็ว่า เอ้ย จอบฟังเสียงรถลุงแหล่อยู่เบิดมื้อก็บ่เห็น มันต้องเปลี่ยนอันคอนี่นำนี่เนาะ มีอัน อันนี้มันท่อนั่น ท่อ
มันต้องหาตัวหนึ่งมาใส่เลย
แม่นอยู่ บ่ได้หาใส่จักเทื่อ
พันเนี่ย มันต้องค่อยบ่อยู่ อันนี้มันอยู่
คันบ่มีเครื่องกรองน้ำก็ใช้บ่ได้ น้ำอยู่บ้านดำเมี่ยม
ตัวนี้มันมักสิปอไว้อยู่ดอกว่าตัวนี้ไข่อยู่นะ ว่าแต่มันตัวนึงก็บ่ขาด ดีตัวมันมีเครื่องมืออยู่
<laughs>
ซาว่า
เดี๋ยวหนูไปเก็บบักฮุ่งมาให้ นี่บักฮุ่งต้นนี่ มื้อนั้นถ่าอยู่เบิดมื้อ นอนฟังเสียง อันแฟนหนูว่านั่งฟังนอนฟังเสียงรถอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าบ่ได้ยินจักเทื่อ เพิ่นว่า มื้อตัดบักฮุ่งไว้ให้ เดี๋ยวหนูไปเก็บบักฮุ่งมาไว้ให้
ตัดมาแต่พุ่นล่ะ ตัดมา ตัดมา ตัดมาก็เลย ทีละเทื่อสองเทื่อไป
จิตอาสา จิตสาธารณะ
พอได้นั่น พอได้เฮ็ด พอได้เที่ยวไปสลารถเพิ่นรถตัวไป
จ้า
พอนั้นมันของอะนะ
ค่ะ หญ้าก็ขึ้นไวไว เดี๋ยวหนูไปเก็บบักฮุ่งก่อน
เออ ไปรถ แล้วก็แล้วนะ